ฝันเรื่องเดิม ซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกคืน มันกำลังเตือนอะไรคุณอยู่หรือเปล่า คนไทยเชื่อว่า ถ้าฝันเดิมสามคืนติด นั่นคือนิมิตเตือนภัย อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือวิญญาณที่พยายามสื่อสาร ที่ญี่ปุ่น ฝันเดิมซ้ำๆ หมายถึงโลกวิญญาณกำลังติดต่อ โดยเฉพาะถ้าฝันถึงคนแปลกหน้าซ้ำๆ ความเชื่อพราหมณ์ว่า ฝันซ้ำคือกรรมเก่าที่ยังไม่จบ แนะนำให้สวดมนต์หรือทำบุญปลดกรรม ชาวอียิปต์เชื่อว่า ฝันซ้ำคือลางจากเทพเจ้า ต้องเขียนฝันลงกระดาษ แล้วเผาทิ้งเพื่อสะเดาะเคราะห์ ฝันซ้ำอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือเสียงจากโลกที่มองไม่เห็น คุณล่ะ ฝันเรื่องเดิมบ่อยแค่ไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดติดตาม มีเรื่องจะเล่า